เช็คที่นายเอกสั่งจ่ายเป็นเช็ค ให้ใช้เงินในเมืองเดียวกันกับสถานที่ออกเช็ค แม้นายตรีผู้ทรง จะมิได้ยื่นเช็คแก่ธนาคารเพื่อให้ใช้เงินภายในหนึ่งเดือนนับแต่วันที่ออกเช็คตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา เก้าเก้าศูนย์ แต่ก็ไม่ปรากฏว่าการไม่ยื่นเช็คภายในกำหนดดังกล่าวทำให้นายเอกผู้สั่งจ่ายต้องเสียหายอย่างใด นายตรีจึงไม่เสียสิทธิที่มีต่อนายเอกและมีสิทธิฟ้องเรียกเงินตามเช็คจากนายเอกได้ ตามมาตรา เก้าร้อย และมาตรา เก้าหนึ่งสี่ ประกอบกับมาตรา เก้าแปดเก้า ข้อต่อสู้ของนายเอกฟังไม่ขึ้น ประเด็นที่สองนายโทสลักหลังเช็ค ชนิดผู้ถือถือว่าการสลักหลังนั้นเป็นเพียง ประกันวงเล็บอาวัลสำหรับผู้สั่งจ่ายจึงต้องผูกพันเป็นอย่างเดียวกัน และรับผิดชอบร่วมกันกับนายเอกผู้สั่งจ่ายตามมาตรา เก้าสองหนึ่ง และมาตรา เก้าสี่ศูนย์ วรรคหนึ่ง และมาตรา เก้าหกเจ็ด ประกอบกับมาตรา เก้าแปดเก้า นายโทไม่ได้อยู่ในฐานะผู้สลักหลังทั้งปวงอันจะพ้นความรับผิดตามมาตรา เก้าเก้าศูนย์ ซึ่งเป็นเงื่อนไขแห่งการใช้สิทธิไร้เบี้ยของผู้ทรงเช็คต่อผู้สลักหลัง โอนเช็คชนิด ระบุชื่อผู้รับเงินเท่านั้น ไม่ได้รวมถึงผู้สลักหลังเช็คในฐานะผู้ ไม่ได้รวมถึงผู้สลักหลังเช็คในฐานะผู้รับประกันการใช้เงินวงเล็บอาวัลสำหรับผู้สั่งจ่ายตามเช็คที่สั่งให้ใช้เงินแก่ผู้ถือด้วย นายโทจึงไม่หลุด พ้นจากความรับผิดและต้องร่วม รับผิดกับนายเอก คำพิพากษาฎีกา หนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ด ปี สี่สอง ข้อต่อสู้ของนายโทจึงฟังไม่ขึ้น